วันนี้หกหนุ่มมาร่วมกับโปรเจกต์ Joy Boy มีอะไรยังไงบ้างคะพี่ติ๊กเขากำลังจะปั้นหน้าใหม่มารับไม้ต่อพวกเรามาช่วยส่งเสริมวงการ T-Pop แห่งโลกละ
ยาวมาก
ยาวไป
ในฐานะรุ่นพี่
เออ
เตรียมรับน้องยังไงบ้าง
จริงๆแล้วพวกเรา PROXIE ก็สนับสนุนการเติบโตของวงการ T-Pop อยู่แล้วครับ การที่มีศิลปินมากมายเพิ่มขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ทำให้แบบตลาดมันใหญ่ขึ้น แล้วมันก็สนุกสนานมากขึ้น แล้วก็ support มากๆแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆครับที่มีความฝันแล้วก็เชื่อว่าโปรเจกต์ดีๆอย่าง JOYBOY เนี่ยจะทำให้ความฝันของทุกคนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเธอมีฝันเธอก็มีฉัน
กับโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะการขา
คือจริงๆการรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับ คือตอนแรกคำว่า JOYBOY พวกเราก็พยายามนึกอยู่ เอ๊ะ JOYBOY เนี่ยมีคอนเซ็ปต์อะไรยังไงบ้างแต่พอพวกเราได้รู้ถึงคอนเซ็ปต์ของงานแล้วว่าเป็นยังไงรู้สึกว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่มีความหลากหลายมากๆผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับวัยรุ่นยุคใหม่ ที่มีความใฝ่ฝันและทุกคนสามารถใช้แอปพลิเคชันแล้วกันครับแพลตฟอร์มหนึ่งสามารถต่อยอดตัวเองได้ในการที่แบบสามารถใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยผ่านโซเชียลให้ทุกคนได้รู้ความสามารถของเราและทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นแววพวกเรามากขึ้น แล้วก็จับไปปลุกปั้นทำให้แบบมีผลงานออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้พี่ๆจะมีแบบว่าไปร่วมเป็น commentator เป็น coaching น้องไหมคะ
อ๋อผมว่าจริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์แล้วก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะไปแบบเป็น commentator ได้ครับพวกเราก็ยังคงต้องแบบสะสมประสบการณ์อีกเรื่อยๆครับยังเป็นจริงๆพวกเราก็ยังหนึ่งขวบกว่าๆเองครับอาจจะยังต้องแบบเป็นฐานะรุ่นพี่แล้วกันครับ แต่ถ้าเป็นถึงแบบแนะนำได้นิดหน่อย แต่อาจจะถึงขั้นแบบเป็นกรรมการหรือเป็นแบบโค้ชเลยอาจจะยังไม่ได้ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่มีอะไรแนะนำน้องที่จะมาร่วมแบบโปรเจกต์นี้ไหมครับ
พี่องลีแนะนำอะไรไหมครับ
องลี
อ๋อ ก็อย่า give up ครับผมเออผมเชื่อว่ามันก็มีหลายครั้งที่เราสามารถท้อหรือเหนื่อยได้ครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถผ่านก้าวนั้นไปได้เนี่ยเราก็จะถึงฝันแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองครับ ถ้าเธอมีฝัน
สุดท้ายฝาก ใคร
ที่บอกรอบนี้คืออายุก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมที่พี่พี่ติ๊กเขาจะเอามา
ใช่ครับ
วันก็คือเริ่มเลย
สองขวบครับสองวันน่าจะน้อยไปนิดนึงครับ
อ่ะใครที่สนใจหรือยังไงต้องเตรียมตัวยังไงว่าจะร่วมกับโปรเจกต์ยังไงบ้าง
ครับผมเชื่อว่า JOYBOY นะครับเป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับคนที่มีความฝันนะครับผมก็อย่างที่พี่เขาบอกนะครับก็ตั้งแต่อายุ สิบสอง วันล้อเล่น
สิบสองปี
สิบสอง ปีถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับผมที่มีความฝันนะครับผมเป็นผู้เพศชายนะครับก็สามารถเข้ามาร่วม JOYBOY กันได้เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่า JOYBOY คือแบบมาจอยจอยมาจอยกัน
มาจอยจอย
ถึงคนจอย
อันนั้นมันแจว
อันนี้คือเราเข้าใจคนเดียวหรือว่าเข้าใจทั้งวง
เข้าใจไหม
เข้าใจก็ได้
ใช่ครับใครที่มีความฝันนะครับฝาก JOYBOY ด้วยนะครับเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ good ครับ good
อ่าโอเคค่ะ อ่ะผลงานของพวกเราค่ะซิงเกิลต่อไปเมื่อไหร่ฮะ
อ่าซิงเกิลต่อไปเหรอครับ
อ่ายังไงดีครับพี่
ผมพูดอะไรได้บ้างครับเนี่ย
พูดได้เลย
อ๋อคุณพ่ออยู่ข้างหลังนะฮะ
คุณพ่อไม่ไม่เป็นไร
ก็เอางี้แล้วกันครับเราพยายามจะปล่อยผลงานให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันครับบอกเลยว่าทุกคนตั้งตารอคอยสำหรับผลงานต่อๆไปได้เลยพวกเราก็กำลังเตรียมเตรียมเตรียมไว้แล้วครับผมมีแผนนะครับ
ปี ปีนี้ไหมฮะพี่ ปีนี้ไหมฮะ
ถ้าเกิดปีนี้ได้ก็จะดีมากครับอันนี้จะต้องถามคุณพ่อต่อนะครับขออนุญาตส่งไม้ต่อให้คุณพ่อนะครับ
ไม่อยากเราตัวเราอยากอยากได้อยากได้ไหมครับ
แต่ว่า
โอ้จริงๆเราอยากได้ทุกเดือนเลยครับ
ทุกอาทิตย์เลยไหมพี่
มันก็เร็วเกินไปจริงๆพวกเราก็หวังว่าจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆเรื่อยๆครับเพราะไม่อยากให้แฟนๆรู้สึกว่า PROXIE ห่างหายไปไหนแต่ระหว่างนี้พวกเรา PROXIE ก็ขอฝากอัลบั้ม Data Storage ไว้ก่อนแล้วกันระหว่างนี้ขอฝากทุกคนนะครับฟังเพลงวนไปก่อนตั้งแต่ Interlude จนถึงเพลงหนึ่งถึงเพลงที่แปดแล้วเดี๋ยวเพลงเก้าสิบ
จริงฮะ
สิบสองหรืออัลบั้มต่อๆไปก็น่าจะทยอยตามมาเรื่อยๆยังไงก็ขอฝากผลงานพวกเรา PROXIE และขอฝากติดตามพวกเราในทุกโซเชียลก่อนแล้วกันครับ
เออแต่ว่าโปรเจกต์ก็คืออัดห้องอัดอะไรทำเพลงเรียบร้อยแล้วแค่รอปล่อยเนาะ
โอ้
เอ๊ะ
เออ
พี่รู้อยู่
ไม่ทราบ
แล้วยังไง
นี่ยังไม่ทราบเหมือนกันนะผม
เลยครับ
เออ
ไม่แน่ใจ
อันนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนของที่ทางคุณพ่อไม่ให้พูด
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้เราก็ไม่ทราบ
เราอยากให้มันตื่นเต้นมากที่สุดกับทุกคนดีกว่าเพราะว่าพวก
ใช่ครับผม
เออ
เราเนี่ยไม่เรียกได้ว่าสัญญาว่าไม่หยุดแบบอยู่ที่เดิมแน่นอน่เราทำอะไรอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะให้รอติดตามกันจริงๆครับเพราะว่ามันน่าจะน่าตื่นเต้นมาก
ใช จริง
แต่ว่า user ทั้งโลกคือรอซิงเกิลใหม่ของ PROXIE
แต่ช่วงนี้ก็คือ เออ
ทั้งทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ
นะ ทั้งโลกเลย
สาธุเลยครับผม
แต่ช่วงนี้ก็คือทัวร์ ไปจะพวกคอนเสิร์ตช่วงปลายปี
อ่าใช่
ใช่ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคิวแน่นเลยไหมครับ
เออยังไงล่ะ
มีเหนื่อยมากจริงๆเราจะว่างเป็นแค่แบบส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์เอ้ย
จริงๆมีเรื่อยๆนะครับ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าตารางจะมีเสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันธรรมดาครับพวกเราก็ยังว่างเหมือนกันครับผมก็ท่านใดนะครับผม
ส่วนใหญ่ เสาร์อาทิตย์วันธรรมดายังว่างครับ
เออ
อยากให้ไปเดินเล่นให้ไป
ที่ยังว่างฮะ อยากให้ไปเดินเล่นอยากให้ไปเต้นรำ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นก็เอา เออ
กินก็ได้ครับผมรีวิวก็ได้
หรือไปไปคุยเฉยๆพูดไปเรื่อยพวกเรา PROXIE ก็สามารถทำได้นะฮะ
เออ รับขวัญงานแบบงานรับขวัญแมวข้ออะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ได้ครับ
งานได้สะดวกไหม
ยินดี
ถือว่า
ยินดีครับผม
งานถนัดครับงาน
เออ
งาน
ถนัด
งาน
ถนัดครับ
ได้หมดเลยเออ
ถนัดเลย
พร้อม on stage ใช่ไหมครับ PROXIE
พร้อมมากๆครับ
พร้อมครับผม
แต่การรับงานตอนนี้คือข้อจำกัดของวงพวกเราคือเรื่องของการเรียนใช่ไหมลูกที่แบบว่าสมาชิกจะต้องแบบเสร็จเรียนให้เสร็จก่อนแล้วก็วิ่งมารับงานใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่พวกเราจะพยายามให้น้องๆทุกคนโฟกัสทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนให้แบบว่ามันมีความ balance กันซึ่งเราก็เลยมองว่าเรื่องเรียนก็สำคัญเรื่องงานก็สำคัญเช่นกันซึ่งเราพยายามหาตรงกลางระหว่างงานกับเรียนครับ
ข้อจำกัดมันเยอะขึ้นไหมคะหรือว่าก็ยังเป็น
จริงๆรู้สึกว่าข้อจำกัดไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าก็จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรารับงานตอนเย็นเพราะว่าแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่างคนก็มีทั้งงานด้วยใช่ไหมครับบางคนก็เรียนด้วยฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเรามาเจอกันตอนเย็นต่างคนต่างแบบเสร็จภารกิจของตัวเองแล้วแล้วเราก็แบบมาจอยกันมาแบบปลดปล่อยมามีความสุขกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่
อืมได้ไปเที่ยวกันบ้างไหมฮะ
อ่ะอีก
ตั้งแต่เดบิวต์กันมาเนี่ย เคยได้ไปเที่ยวกันแบบเต็มอิ่มหนำสำราญกันบ้างหรือยัง
จริงๆแล้วพวกเราก็มี
ไปบ้างแล้ว
ออกทริปไปบ้างต่างจังหวัดบ้างครับผมไปลงเรือด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไปต่างประเทศถ้ามีงานต่างประเทศ
แต่ที่มีงานต่างประเทศเราจะได้ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม
เออ
ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม
ก็ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
แต่ว่ารู้หรือยังว่าเขาให้บินไปทำงานร้องเพลงแล้วบินกลับเลยนะ
เช้าเย็นกลับ
เช้าเย็นกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราออกตั๋วเพิ่มก็ได้อยู่อีกสักนิดนึงก็ได้
เอง
อยากไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยอย่างนี้ด้วย
อ่า
น่าสนุกดี
น่าสนุกของผมใช่เพราะว่า PROXIE เองก็ยังไม่เคยบินออกไปโชว์ที่ต่างประเทศเลยครับ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าได้ไป
หรือไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ลูกค้าการท่องเที่ยวเข้าเราเลย เป็นแบบ vlog พาเที่ยวเราได้เที่ยวด้วยถ่ายถ่ายงานด้วย
จริงๆได้เลยนะครับเรื่องพูดนี่พวกเราถนัดอยู่แล้วครับ
จริงๆอันนี้อาจจะยังไม่ต้องเริ่มจากต่างประเทศนะเอาในประเทศก่อนเลยครับผมเราอยากไปสักเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปเลยครับไล่ไปเลยครับวันละจังหวัดจังหวัดจังหวัดอะไร
เก็บให้ครบก่อนเนาะ
เดี๋ยวให้ครบเลยครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณพ่อเราเพิ่งไปเซอร์ไพรส์น้องข้ามกำแพง
อ่าครับผม
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างปีเตอร์คุณพ่อไปเซอร์ไพรส์
ก็เอ่อตกใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าพี่ติ๊กจะมาครับผม ก็เหมือนตอนตอนเราก็สังเกตตั้งแต่เอ่อ
วิธีการ
วิธีการพูดใช่ครับวิธีการพูดคือพี่ติ๊กมากๆนะครับใช่ครับแล้วแบบเออ
ความที่เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับก็จะพอรู้ว่าเวลาพี่ติ๊กเล่นมุกอะไรแบบนี้
ใช่ อืม
จริงๆอ่ะตอนฟังเสียงร้องเพลงนี่นึกว่าพี่เบิร์ดเลย
ใช่ใช่หันมามองเอ้ยพี่
พี่เบิร์ดแน่แต่ว่าตอนจังหวะตอนพิธีกรแซวว่าเนี่ยแบบอะไรนะนักร้องหลังกำแพงซนมาก
อ่าอ่าอ่า
นึกภาพเป็นพี่ติ๊กเลยไปได้
คิดไม่ถึงไหมเพราะว่าพี่ติ๊กอะไม่ไม่อยากไปออกรายการอะไรแบบนี้
ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วยแล้วกันครับที่ก้าวข้ามกำแพงที่พี่ติ๊กเขาเคยแบบกลัวครับผมเมื่อก่อนพี่ติ๊กเคยบอกว่าพี่ติ๊กเขาแบบไม่ถนัดทางด้านร้องเพลงเลยเขาก็เลยอาจจะแบบไม่กล้าแสดงออกซึ่งขอบคุณพี่ติ๊กที่ทำให้พวกเรา PROXIE แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเราสามารถข้าม safe zone ของตัวเองได้ขอแค่เราแบบฝึกฝนแล้วก็มีความมุ่งมั่นและเราเชื่อในตัวเองแล้วกันครับว่าเราทำได้ผมก็เลยเชื่อว่าเป็นสิ่งนี้ครับทำให้ทุกคนเห็นว่าไม่ว่าทุกคนจะกลัวหรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่ขอแค่มุ่งมั่นและตั้งใจผมว่าทุกสิ่งทำได้แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้น JOYBOY นะครับรอทุกคนอยู่โอกาสมาถึงแล้วนะครับผม
พี่จะได้เกษียณแล้ว ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่ไปไหน
อยู่